อ่าตัวที่สี่ออกมาแล้วครับ ตัวที่สี่ออกมาแล้วนะครับ ตัวที่สี่ครับ นี่ครับตัวที่สี่ครับ นี่ครับตัวที่สี่ออกมาแล้วนะครับ ยังอยู่ ยังอยู่ในรกเลยนะครับ นะเขาเรียกว่ารกหรือเปล่านะครับ นี่ครับนี่แม่กำลังเลียครับ กำลังเลียให้ออกมาครับ ครับนี่คือตัวที่สี่นะครับ ส่วนไอ้สามตัวนี้ก็ยังกินนมอยู่ครับ <laughs> หลับหูหลับตากินนมเลยครับ นี่ครับสามตัวครับ ส่วนตัวนี้เป็นคือตัวที่สี่นะครับ นี่ครับ นี่คือความรักของแม่นะครับ ความรักของแม่นะครับ นี่ครับเหนื่อยขนาดไหนก็แล้วแต่ครับคลอดออกมาปุ๊บ ตัวกินนมก็กินนมครับนี่ครับกินนมครับ เหนื่อยก็เหนื่อยครับ คลอดออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ดูครับ สายรกกระติดนะครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับตัวที่สี่นะครับผม นี่ครับไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับความรักของแม่นะครับ เหมือนกันเหมือนกันนะครับ รักลูกนี่ ความรักของแม่นี่โอ้รักรักลูก ยิ่งกว่าชีวิตนะครับ นะครับ ความรักของแม่นะครับ ดังนั้นนี่ลูกๆนี่ ให้พิจารณาดูครับนี่นะครับ ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับ ว่าแม่เนี่ยรักเราขนาดไหนนะครับบางคนอย่าไปน้อยใจแม่ไม่รักแม่อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ดูนะครับดูเหตุตอนคลอดนะครับนะครับ กว่าจะอุ้มท้องมาโอ้โห กว่าจะคลอดออกมาได้ครับ ทั้งเหนื่อยครับเนี่ยเหนื่อยทั้งเหนื่อย ทั้งให้นมอีกโอ้ยครับ นะครับชีวิต หมากับคนก็คล้ายๆกันครับขึ้นชื่อว่าแม่แล้วคล้ายกันหมดครับ รักลูกสุดหัวใจครับ นะครับ นี่นี่ตัดสายรกแล้วครับตัดสายรกแล้ว นี่ครับตัดสายรกแล้วครับ นะครับนี่ครับตัดสายรกแล้วครับ นะครับเอานะครับ นี่คือความรักครับนี่ครับความรักของแม่นะครับ นี่ครับ นี่ เอาหมามาเป็นสัจธรรมก็ได้นะครับ สอนคนได้ครับ มองเห็นสัจธรรมได้นะครับ คือเรื่องความรักนะครับ ความกตัญญูต่างๆนะครับ ครับ ความรักของแม่นะครับเนี่ย นี่ครับ ถึงจะเป็นสัตว์เดรัจฉานครับ ก็ไม่ต่างจากคนนะครับ แม่เนี่ยขึ้นชื่อว่าแม่นะครับ เหนื่อยขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ ลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่ คลอดมาเหนื่อยก็ให้นมลูกต่อครับ เหนื่อยก็เหนื่อยลุกไปกินน้ำสามรอบสี่รอบครับ เหนื่อยมากครับดูเสียงหอบครับ นี่ครับ ตัวที่เสียนะครับผม นะครับเนี่ยครับ คนแปลกหน้ามาบ้านก็ไม่ได้ครับ จะเฝ้าบ้านอีกต่างหาก ทั้งคลอดลูก ทั้งจะเฝ้าบ้าน ทั้งคลอด <laughs> ทั้งให้นม ดูครับ นี่แม่ครับ นี่แม่ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่หัวใจของแม่ครับ คล้ายๆกับคนครับ ดังนั้นใครที่โกรธพ่อแม่หรืออะไรว่าพ่อแม่ไม่รักแม่อะไรนะครับ ดูครับ พิจารณาดูครับ พิจารณา พิจารณาหมานี่แหละครับ เป็นสัจธรรมซะนะครับ นี่คือความรักนะครับ ความรักของแม่นะครับผม นะครับ นี่คือที่สุดของความรักครับ ไม่มีความรักไหนมากเท่าแม่ครับ ขึ้นชื่อว่าความรักในแม่นี่คือที่สุดแล้ว ที่มีต่อลูกครับ นี่ครับ ตัวที่สี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ชมเรื่อยๆนะครับ คืนนี้ก็จะเฝ้ามาไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ครับผม อ่า เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนนะครับ